อ่า เกี๊ยวทอดทรงเครื่องนะครับเกี๊ยวนี่ก็จะเป็นแผ่นเกี๊ยวซื้อมาจากตลาดตลาดสดนั่นแหละเนี่ยแหละแผ่นเกี๊ยว เครื่องของเรานี่ก็จะเป็นหมูสับแล้วก็มีหอมใหญ่หอมอะไรเนี่ยต้นหอมซอยแล้วก็สามเกลือ หมูสับ หมูสับนะครับนี่จะเป็นหอมใหญ่สับ สามเกลือนะครับกระเทียมพริกไทยรากผักชีที่โขลกรวมกันแล้วต้นหอมซอย น้ำมันงา ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาล ซอสหอยนางรมเพิ่มความเข้มข้นนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขยำมาแหละง่ายๆอืม ห่อแผ่นเกี๊ยวนะครับ เราก็จะใช้ ด้านที่เป็นแป้งเนี่ยอยู่ด้านใน นี่จะมีแป้งกับไม่มีแป้งเอาแป้งอยู่ด้านใน แล้วก็ห่อ อ่าแล้วก็นิ้วแตะน้ำปืดอย่างนี้เนี่ย แบบนี้เนี่ยแล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยม ปึ๊บ บีบ น้ำมันที่ใช้ทอดใส่เยอะๆเลยนะครับ ทอดด้วยไฟกลางเกือบอ่อนนะครับ น้ำมันร้อนแล้วใส่เลย ต้องให้น้ำมันร้อนๆนะครับนี่ครับใส่ลงไปเขาจะ ฟองฟูแบบนี้เนี่ยอ่า แต่ใช้ไฟแรงนะครับกลางเกือบอ่อน แล้วก็คอยพลิกเดี๋ยวจะไหม้ นี่นะครับเทคนิคที่ทำให้เกี๊ยวของเราเนี่ยพองนะครับก็คือต้องต้องต้องน้ำมันร้อน น้ำมันต้องร้อน ถ้าน้ำมันไม่ร้อนลงไปจะดาดๆนะครับแห้งๆแข็งๆนะครับไม่ฟูแบบนี้นี่ กรอบเหลืองแบบนี้นะครับใช้ได้แล้วพอ ทอดต่อเลย เกี๊ยวทอดทรงเครื่องพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็จัดเรียงในจานอย่างสวยงามเลยนะครับมาพร้อมน้ำจิ้มไก่ ก็ลองชิมแล้วนะครับก็หอมอร่อยมากเลยนะครับ เกี๊ยวทอดทรงเครื่องขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ จานรับผิดชอบนะครับ เป็นอาหารว่างกินเล่น เด็กๆกินได้ ก็ช่วงที่มีหมูนี่ก็อาจจะเกี๊ยวไม่กรอบนะครับแต่ช่วงที่ไม่มีเนี่ยก็กรอบแน่นอน โอ้โหโอ้โห ต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับ นี่นะน้ำจิ้มไก่ อืมกินเพลินๆเลย โอ้โห อ้าวมีสมาชิกใหม่เข้ามานะครับเด็กชายโฟตี้นะครับเชิญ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 เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอ้โหนี่ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องจิ้มกันเลยนะครับกรุบกรอบกรุบกรอบเลยไปครับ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 ว้าว